ชาวเน็ตตกใจเกิดอะไรขึ้น คู่รักคู่นี้ จู่ๆโพสต์มีนัยส่อแววจังหวัดจันทบุรีรัก สิบเก้า ปี อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่าง มาดามแพม และคุณวิทย์ วชิรวิทย์ ศรีดวงมณีฉาย เราจะเห็นทั้งคู่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกัน ก้าวหน้าไปด้วยกัน แต่ไม่รู้ว่าล่าสุดเกิดอะไรขึ้นเมื่อมาดามแพมโพสต์ เฟซบุ๊ก มาดามแพม Makeup by อิลอฟเฟอร์มีข้อความคล้ายว่าจะปิดฉากรัก สิบเก้า ปี โดยมาดามแพมโพสต์ข้อความบอกว่าเราสองคนคงมาไกลกันได้เท่านี้ ความเข้าใจ ความคิดสวนทางกันสุดๆเลิกไม่เลิก สิบเก้า ปี ต่อมาโพสต์ภาพคู่ในอดีตพร้อมข้อความระบุว่า สิบเก้า ปี มองคนละมุม เขาเลือกเกมส์ก้าวร้าวขึ้น จุดต่อไปคือแยกกันนอน ความรู้สึกคือช้ำใจ ปัญหาต่างๆจากเวลา จากผู้ร่วมงาน จุดต่อไป จะอยู่ หรือจะจังหวัดจันทบุรีทำงานก็ทำจากใจ ความรักก็มาจากใจ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ ท่ามกลางแฟนคลับต่างฮือฮาและคอมเมนต์สนั่นโซเชียล ให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย